คุณเอ๋ย ในขณะที่ตลาดนักเตะของฝั่งยุโรปมันกำลังเดือดพล่าน มันก็มีอีกหนึ่งมหาอำนาจ มหาอำนาจทางการเงินจากดินแดนทะเลทราย ที่มันพร้อมจะใช้เงินฟาดหัว ดูดนักเตะระดับโลกไปร่วมลีกได้ทุกเมื่อ และล่าสุด เป้าหมายใหม่ที่พวกมันกำลังจ้องตาเป็นมันก็คือพ่อหนุ่มหัวหอกจอมสร้างคอนเทนต์ของเรา ดาร์วิน นูนเญซ ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด มีรายงานตรงจากสื่อไอริชที่เน้นข่าวหงส์แดงโดยเฉพาะอย่างเดฟออกคอบ ว่าตอนนี้ไอสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกซาอุดีอาระเบีย โดยเฉพาะไอสองทีมหัวแถวอย่างอัล ฮิลาลและอัล นาสเซอร์ มันกำลังวางแผนที่จะกระชากตัวไอ้หนุ่มดาร์วินของเราไปล่าตะข่ายที่ตะวันออกกลาง โอ้โห แค่ได้ยินชื่อสองทีมนี้ก็ขนลุกแล้วครับ เพราะพวกมันคือทีมที่รวยชิบหายวายป่วง รวยในระดับที่พร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะ ในระดับที่มนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆ ต้องทำงานไปอีก10ชาติถึงจะได้เท่า แต่ที่มันพีคไปกว่านั้น คือเบื้องหลังของเรื่องนี้ ไอการที่ชื่อของนูนเยสมันไปโผล่บนเรดาร์ของทีมจากซาอุเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคุณ แต่มันมีพ่อสื่ออยู่เบื้องหลัง พ่อสื่อคนนั้นก็คือ กุนซือชาวโปรตุเกสที่ชื่อว่าโจเซ่โกเมส ไอหมอนี่มันเคยไปคุมทีมอัลตาอาวุนในลีกซาอุดีอาระเบียมาก่อน มันรู้ซึ้งถึงพลังเงินของลีกนี้ดี และมันก็รู้จักฝีเท้าของนูนเยสเป็นอย่างดี มันก็เลยทำหน้าที่เป็นเซลส์แมนเดินสายไปแนะนำไปเป่าหูให้กับบอร์ดบริหารของทีมยักษ์ใหญ่ในซาอุว่า เฮ้ยพวกมึง ต้องเอาไอ้เด็กนี่ไปให้ได้ มันมีทั้งความเร็ว ความแข็งแกร่ง และสัญชาตญาณ มันเกิดมาเพื่อลีกของพวกมึงชัดๆ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ครั้งใหม่ มันคือการล็อบบี้กันหลังบ้าน ที่อาจจะทำให้สถานการณ์ของนูนเยสในถิ่นแอนฟิลด์ต้องสั่นสะเทือน แล้วจุดยืนของลิเวอร์พูลล่ะเป็นยังไง สโมสรเราน่ะไม่ได้มีความคิดที่จะขายเขาออกจากทีมเป็นอันดับแรก นูนเยสยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญในแผนการทำทีมของอาร์เน่ สล็อต แต่ในโลกของฟุตบอล ทุกคนมีป้ายราคาแปะอยู่บนหน้าผากเสมอ มีรายงานว่าลิเวอร์พูลอาจจะยอมพิจารณาข้อเสนอ ก็ต่อเมื่อมันเป็นข้อเสนอในระดับที่สูงมากๆ สูงในระดับที่เรียกได้ว่าบ้าเลือด ซึ่งก็คาดกันว่าตัวเลขมันต้องมากกว่า 85 ล้านปอนด์ที่เราเคยจ่ายไป หรืออาจจะแตะระดับ 100 ล้านปอนด์เลยด้วยซ้ำ แล้วถามว่าไอทีมจากซาอุมันมีปัญญาจ่ายไหมล่ะครับ โอ้โห เงินแค่นี้มันแค่เศษกระดาษสำหรับพวกมัน พวกมันคือทีมที่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้โรนัลโด เนย์ม่าร์ เบนเซม่า มาเน่ กองเต้ หรือล่าสุดอย่างเควิน เดบรอยเนอร์ ได้แบบสบายๆ การจะทุ่มเงิน 100 ล้านปอนด์เพื่อซื้อกองหน้าระดับนูนเยส มันไม่ใช่เรื่องที่เกินกำลังของพวกมันเลยแม้แต่น้อย ทีนี้ปัจจัยที่สำคัญที่สุด มันก็เลยตกไปอยู่ที่ตัวของนักเตะเอง แล้วนูนเยสมันจะเอายังไง ณ ตอนนี้เขายังไม่ได้ตัดสินใจอย่างชัดเจน ในใจของเขามันกำลังต่อสู้กันอย่างหนัก ทางเลือกที่ 1 ย้ายไปซาอุ ไปรับค่าเหนื่อยมหาศาล ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาและครอบครัวไปตลอดกาล ไปเล่นในลีกที่กำลังเติบโตและเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ ทางเลือกที่ 2 อยู่สู้ต่อที่แอนฟิลด์เพื่อพิสูจน์ตัวเองในลีกที่ดีที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีกเพื่อลบคำสบประมาท และเพื่อแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เน่ สล็อต มันคือทางสองแพร่งที่เลือกยากที่สุดในชีวิต ระหว่างเงินทองกับเกียรติยศและความท้าทาย สรุปง่ายๆเลยก็คือ ดาร์วิน นูนเญซ ได้กลายเป็นเป้าหมายใหม่ที่ลีกซาอุต้องการตัวอย่างจริงจัง โดยมีกุนซือโปรตุเกสเป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลัง ลิเวอร์พูลพร้อมจะเปิดโต๊ะเจรจา ถ้าได้ข้อเสนอในระดับที่ปฏิเสธไม่ลง และสุดท้ายการตัดสินใจทั้งหมด มันก็ขึ้นอยู่กับหัวใจของพ่อหนุ่มอุรุกวัยคนนี้คนเดียวเท่านั้น แล้วเพื่อนๆพี่น้องชาวหงส์ล่ะครับ คิดเห็นกันยังไง ถ้าสมมุติว่ามีข้อเสนอ 100 ล้านปอนด์ยื่นเข้ามาจริง ๆ เพื่อนๆจะกดปุ่มขายไหม แล้วถ้าเป็นนูนเยส คุณจะเลือกไปซาอุ หรือจะอยู่สู้ต่อที่แอนฟิลด์คอมเมนต์เข้ามาด่า เอ้ย เข้ามาถล่มความเห็นกันให้ยับเลยนะครับ และถ้าชอบการวิเคราะห์ข่าวแบบถึงลูกถึงคนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กระทืบปุ่มติดตามช่องหงส์นิวส์ของเราเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ